เอามาแล้วก็อัปเดตเขาคนก็อยากรู้กันพี่
เล่งอยู่มั่งกับไม่ตอบมั่งก็มี เพิ่งเหลือเล่งไปมั่งก็มีในวงการก็ในวงการก็มีมั้ง
คนในวงการมาจีบเธอเหรอวงการนักร้องดารา
ไว้อันค่ะผู้ชมค่ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะเจนนี่ได้ขอน้องลิลลี่อัปเดตเรื่องราวของความรักค่ะคุยไปคุยมาลิลลี่บอกว่าก็มีคนในวงการเข้ามาจีบบ้างทำเอากับพี่เจนนี่ถึงได้ช็อกไปเลยค่ะแต่คำตอบของลิลลี่พีคไปกว่านั้นค่ะจะเป็นอะไรไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เอามาแล้วก็อัปเดตเขาคนก็อยากรู้กันพี่
เล่งอยู่มั่งกับไม่ตอบมั่งก็มี เพิ่งเหลือเล่งไปมั่งก็มี ชื่อใจเย็นมาจีบก็มีชวนไปเล่นนั่งก็ยัง แล้วก็แบบ ในวงการก็ในวงการก็มีมั้ง
คนในวงการมาจีบเธอเหรอวงการนักร้องดารา
วงการประกาศไก่จนหัวจนนี่ก็มี ประกาศได้มานั้นเนี่ย
ตั้งแต่หยุดแรงก่อนนะที่ฉันบอกไว้อัปเดตไม่ใช่เรื่องเควนเรื่องพัวค่ะ เอามาแล้วก็อัปเดตเขาคนก็อยากรู้กันพี่
เล่งอยู่มั่งกับไม่ตอบมั่งก็มี เพิ่งเหลือเล่งไปมั่งก็มี ชื่อใจเย็นมาจีบก็มีชวนไปเล่นนั่งก็ยัง แล้วก็แบบ ในวงการก็ในวงการก็มีมั้ง
คนในวงการมาจีบเธอเหรอวงการนักร้องดารา
วงการประกาศไก่จนหัวจนนี่ก็มี ประกาศได้มานั้นเนี่ย
ตั้งแต่หยุดแรงก่อนนะที่ฉันบอกไว้อัปเดตไม่ใช่เรื่องเควนเรื่องพัวค่ะ
เอาละค่ะผู้ชมค่ะยังไงต้องบอกเลยว่าน้องลิลลี่เดี๋ยวสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้แต่ว่าถ้าทางก็จะมีแฟนยากนิดหนึ่งเพราะว่าพี่สาวเนี่ยห่วงมากๆเลยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะน้องลิลลี่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมาดามเม้าท์ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ